ตรงนี้จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ไม่คิดว่าหลังหินก้อนนี้นะครับผมจะมีที่พักสงฆ์ซ่อนอยู่นะครับ อยู่ได้ห้ามประจำนะครับ เหมือนจะใส่อะไรไว้เลยนะครับนี่ เหมือนพระท่านตั้งบาตรไว้แล้วก็เหมือนไปที่ไหนสักแห่งนะครับ หนังสือเนาะโดนปลวกกินไปหมดเลยนะครับผม พื้นนะครับก็เหมือนมีคนมากวาดอยู่นะวอดเหมือนจะหล่นลงมาเลยครับ ไม่รู้อะไรลังไว้อยู่เนาะ เมื่อก่อนน่าจะมีกุฏิพระท่านเนาะเรียงเต็มอยู่เลยเนาะ สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะผมขึ้นไปชมสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนมีพระธุดงค์เนาะท่านไปปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่จุดนั้นนะครับผมชาวบ้านเกิดความศรัทธานะครับ จึงไปสร้างเป็นที่พักไว้ให้ด้านบนนะครับ สร้างเป็นกุฏิเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้นะครับ จะมีพระท่านปฏิบัติธรรมอยู่ไหมหรือว่าจะปล่อยทิ้งร้างไปแล้วนะครับ ไปครับผม จุดนี้นะครับจะมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมหรือไม่เนาะนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่จุดไหนนะครับ ติดตามชมไปเลยครับผม ฝั่งด้านนี้ครับ ไฟไหม้มานะครับ แต่ฝั่งด้านนี้ไฟไม่ได้ไหม้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นแนวกันไฟไปในตัวเลยนะครับ เหมือนจะเพิ่งไหม้ไปนะครับนี่ครับ เราต้องเดินไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็ลุยเดี่ยวคนเดียวนะครับ ทีมงานก็ไม่ว่างเนาะนะครับผมเพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจเป็นของตัวเองนะครับ ต่างคนต่างมีแบบธุระของตัวเองเนาะทางชันมากๆนะครับ ตรงนี้ดีที่ต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ ก็เลยร่มรื่นนะในทางเดินขึ้นมานะครับ โอ้โอ้ข้างบนคือก้อนหินแบบเยอะมากเนาะ โอ้ มาเจอต้นผักหวานด้วยนะครับ นี่ กำลังออกยอดเลยนะ น่าจะถึงแล้วครับ โอ้โห ใหญ่มากนะครับ ดูจากร่องรอยเส้นทางเดินขึ้นมาเนาะ น่าจะไม่มีพระท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่เนาะ ตรงด้านหน้าของผมนะครับ เป็นหน้าผา ใหญ่มากนะ ตรงนี้จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ชาวบ้านเนาะก็ร่วมแรงร่วมใจกันขึ้นมา สร้างไว้นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็น ที่ชาวบ้านเขาใช้เอาผึ้งเนาะ นี่ครับ อ๋อเขาก็จะจุดไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ถือขึ้นไปนะครับ ไปลนผึ้งเนาะผึ้งได้กลิ่นควันไฟนะครับ มันก็จะบินออกเนาะ อืมนี่ครับ ไม่รู้ว่าเขาใช้ไม้อะไรทำเนาะ ใครมีความรู้ทางด้านนี้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ นี่ โอ้โห เขานำอิฐขึ้นมานะครับ ขึ้นมาได้ยังไงเนาะหนักมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ไกลเท่าไหร่เนาะแต่ทางมันชันนะครับ ตรงนี้มีก๊อกน้ำด้วยนะครับ โอ้ยมีน้ำอยู่นะครับผม มีไหม มีอยู่แต่ไม่แรงนะครับหมดแล้ว อาจจะไม่ได้เปิดก๊อกน้ำบนเนาะ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับแล้วก็ด้านหน้าของผมนะครับจะเป็นต้นไทรนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงบนต้นไทรนะครับจะมีถังน้ำนะครับ เป็นถังน้ำน่าจะประมาณ สองพัน ลิตรนะ เห็นไหมครับถังสีฟ้าด้านบนนู่นนะ น้ำจุดนี้นะครับเขาจะต่อ ลงมาบนเขานู่นนะ ต่อลงมาแล้วก็พักไว้จุดนี้นะครับแล้วก็ต่อลงไปด้านล่างให้เกิดแรงดันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชม กันนะครับ สูงประมาณสี่เมตรห้าเมตรนะครับตรงนี้ ตอนฝนตกน่าจะเป็นน้ำตกเนาะเพราะว่าเห็นรอยน้ำไหลลงมานะครับ นี่ เขาปิดวาล์วไว้จริงๆนะนี่ครับ เขาจะมีวาล์วอยู่นะ อุ้ย น้ำแรงมาก น้ำแรงมากครับ โอ้ น่าจะมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ โอ้โห มา เดี๋ยวผมพาทุกคนนะ เข้าไปชมถ้ำพระนะครับในจุดนี้นะ สังเกตดูจากลักษณะนะครับ น่า เอ่อน่าจะไม่มีพระท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่เนาะ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น ทางเดินใช่ไหม นมัสการครับ น่าจะไม่มีพระอยู่นะครับ ทางเดินเข้ามานี่คือรูลึกลับซับซ้อนมากนะ เป็นเพิงหินขนาดใหญ่เนาะ ชาวบ้านแถวนี้จะเรียกว่าถ้ำนะครับ นี่ แล้วก็จุดนี้นะครับจะเขียนไว้ว่า อยู่ได้ห้ามประจำนะครับ น่าจะมา เรียกว่ามาปฏิบัติธรรมได้เนาะแต่ ไม่สามารถอยู่เป็นประจำได้นะครับ เข้ามาจุดนี้นะครับจะร่มรื่นมากๆนะครับ แล้วก็เงียบสงบ นมัสการครับ เงียบนะครับผม ฝั่งนู้นก็น่าจะมีกุฏินะครับของพระอีกเนาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยพา ขึ้นไปไหว้พระนะครับตรงด้านล่างนะก็จะมีข้าวของเครื่องใช้เนาะจะมีถังน้ำมี พวกจานนะครับ แปรงสีฟันยาสีฟันเนาะ นี่มีคุน้ำนะครับ โอ้ ด้านบนมีหม้อมีไหเลยนะ เหมือนไหซ่อนอะไรไว้เลยนะครับ เหมือนจะใส่อะไรไว้เลยนะครับนี่ โอ้ อันนี้มีกระทะนะครับมีครกเนาะ เหมือนจะไม่มีพระท่านมาปฏิบัติธรรมนานแล้วนะครับเพราะว่า ข้าวของก็คือ ฝุ่นเกาะดินเกาะเต็มไปหมดเลยเนาะ ก็จะมีอ่าเป็นท่อน้ำประปามานะครับผมถ้าเกิด จะใช้ก็ต้องไปเปิดวาล์วตรงที่ผมเปิดเมื่อกี้นะครับน้ำนะก็น่าจะไหลมาเลยเนาะ โอ้โหดูเครือไม้นะครับถ้าเรามองมาจากหน้าถ้ำนะครับผมเราจะ อ่าไม่เห็น เนี่ย โครงสร้างภายในแบบนี้เลยนะไม่เห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับอาจจะเหมือนแบบเป็นเพิงหินธรรมดาเนาะแต่พอเดินเข้ามาข้างในก็คือ คนละอย่างเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะครับ เย็นมากๆครับจุดนี้นะ จุดนี้ก็สร้างอย่างดีนะครับ โดนปลวกกินไปบ้างนะครับแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะ ด้านบนนะครับผมก็จะมี เอ่อเบาะรองนั่งเนาะมีผ้า มีหมอนนะครับแล้วก็มีหนังสือคัมภีร์ต่างๆนะครับแต่โอ้โดนปลวกกินไปหมดเลยครับคัมภีร์นะแล้วก็จะมีเสื่อนะผมมีบาตรพระด้วยนะ เอ้า เนี่ยครับ เหมือนเป็นบาตรพระนะครับที่ท่านยังใช้ ยังใช้อยู่นะแต่เนี่ยครับ ทำไม ถึงทิ้งบาตรไว้อย่างนี้เนาะคือปกตินะครับพระท่าน จะนำบาตรติดตัวไปด้วยตลอดเนาะถ้าไม่มีบาตรก็ไม่สามารถ บิณฑบาตได้นะครับ แต่จุดนี้นะครับยังมีบาตรตั้งอยู่นะ เหมือนพระท่าน ตั้งบาตรไว้แล้วก็เหมือนไปที่ไหนสักแห่งนะครับเนาะหรืออาจจะ ยังไงนะครับถ้าใครมีความรู้ทางด้านนี้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยเนาะเพราะว่าปกตินะครับผมไปถ้ำพระร้างจะไม่ค่อยเห็นบาตรพระ ที่แบบพร้อมใช้งานตั้งไว้อยู่นะครับถ้าเห็นก็จะเห็นแค่บาตรเก่าเนาะด้านหลังอาจจะเป็นบาตรเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมเป็นบาตรเหล็กเนาะแต่บาตร ลูกนี้นะครับเป็นบาตรสแตนเลสนะครับผม นี่ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ หนังสือเนาะโดนปลวกกินไปหมดเลยนะครับผม พื้นนะครับก็ เหมือนมีคนมากวาดอยู่นะ นะครับถ้าเกิดไม่มีคนกวาดเลยน่าจะสกปรกกว่านี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่ให้พระท่านมาปักกลดได้เนาะ นี่ครับ โอ้แข็งแรงนะครับผมเป็นไม้อย่างดีเลยนะ จุดนี้ก็น่าจะเป็นพวกถ้วยจานนะครับ ถ้วยจานแล้วก็เป็นหม้อเป็นอะไรเนี่ยเป็นกระติกนงกระติกน้ำนะครับผมถ้วยจานยังเต็มอยู่เลยเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะครับกระติกน้ำร้อนเนาะ เป็นสายไฟด้วยเนาะเมื่อก่อนอาจจะมีไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมนี่เป็นปลั๊กเสียบไฟนะครับ เป็นพวกสวิตช์ไฟเนาะน่าจะมีการรื้อออกจากจุดนี้หรือเปล่านะครับผม โอ้มี ไฟแช็กสมัยเก่าด้วยนะ ใช่สมัยเก่าไหมไม่แน่ใจนะครับนี่ โอ้ เคยเห็นแต่ในหนังนะ ผมก็เคยเห็นของจริงนะไฟแช็กแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมวางไว้ที่เดิมนะครับผม อันนี้เป็นสไลด์นะครับน่าจะนานหลายปีแล้วเนาะ ถึง อ่าสีจางไปแล้วนะครับ นี่ยังมีกาน้ำร้อนเนาะ มีกระติกน้ำร้อนนะครับมองดูหินด้านบนนะครับเหมือนหัว งูหรือหัวเต่าโผล่ออกมาเลยเนาะ เหมือนหินมันจะหล่นลงมาเลยนะครับ เห็นไหม ป๊าด ตรงนี้นะครับยังมีกระติกน้ำเฮ้ย เหมือนกระติกยังใหม่ๆยังมีน้ำอยู่ด้วยนะครับ นี่ เป็นกระติกน้ำนะครับผมฝุ่นก็ไม่ได้เกาะเท่าไหร่นะ โอ้ นี่ มาเดี๋ยวผมขออนุญาต ไหว้พระก่อนเนาะนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดนะครับพื้นตรงจุดนี้เนาะนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนาะ เดินไปสำรวจฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็จะมีกุฏิพระนะครับอีกหลังนึงเนาะนะครับแต่สังเกตดูด้านหลังนะ ผนังหินด้านหลังนะครับเหมือนเป็นผนังหินปูนเลยเนาะ เราจะพบผนังแบบนี้ ได้ทั่วไปนะครับในถ้ำหินปูนนะแต่จุดนี้นะครับเป็น หินทรายนะครับนี่ ลองดูกันครับเห็นไหม ในช่วงฤดูฝนเนาะน่าจะมีน้ำนะครับหยดลงมา แล้วน้ำมีส่วนผสมของหินปูนนะครับผมเลยออกมาคล้ายๆเป็นหินงอกหินย้อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะเอากล้องเลื่อนไปใกล้ๆนะ ก็ถือว่าถ้ำจุดนี้นะครับแปลกมากเนาะ <laughs> เอ้าโอ้หลอดไฟครับเพิ่งสังเกตเห็นแล้วนี่ น่าจะเป็นหลอดไฟสิบสองโวลต์นะครับสายไฟแบบนี้เนาะ น่าจะไม่มีพระท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่นานแล้วแหละนะครับ อันนี้เป็นบันไดสองชั้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ด้านล่างของศาลาหลังนี้เนาะนะครับ จะมีเป็นถังน้ำนะครับ ขนาดใหญ่เลยครับ แล้วก็มีกะละมังนะครับ มีเบาะรองนั่งเนาะ มีตั่งนะครับผม มีไม้ถูด้วยนะ มีข้าวของเครื่องใช้ครบเลยนะครับ ตรงนี้เป็นราวตากผ้าเนาะ ตรงนี้เห็นเหมือนเป็นเสาไม้นะครับผม น่าจะเป็นเสากุฏิหรือเปล่านะครับนี่ หรือเป็นเสาอะไรสักอย่างเนาะ นี่ผมแปลกใจนะครับ ไหจุดนี้มาก ไม่รู้ไหจุดนี้นะครับ ใส่อะไรไว้เนาะ ใส่อัฐิหรือเปล่า หรือว่าเอาไว้ใส่น้ำตอนเวลาน้ำที่หยดลงมาจากด้านบนหรือเปล่านะครับ โอ้เย็นมากนะครับผม โอ้ด้านหน้าถ้ำนะครับ หินเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ด้านล่างคือไฟไหม้หมดเลยนะ แต่ด้านบนก็ลามมาอยู่ครับ แต่ไม่ได้ลามขึ้นตรงกุฏิตรงศาลาเนาะ หินก้อนนี้ครับ เหมือนจะหล่นลงมาเลยนะ โอ้ใหญ่มากนะครับ โอ้โห อันตรายอยู่นะ ช่วงฝนตกแบบกลัวน้ำป่ามาแล้วแบบมาพัดหินก้อนนี้ตกนะครับป๊าดถ้าสังเกตดีๆนะครับ เหมือนหัวหินตัวนี้ ฝั่งที่ยื่นออกมาจะใหญ่กว่าฝั่งนู้นเลยนะ นี่ป๊อดเหมือนจะหล่นลงมาเลยครับ ไม่รู้อะไรลังไว้อยู่เนาะ โอ้ อันตรายได้ไป เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับไฟป่าน่าจะเพิ่งมาเนาะ โอ้ หินพวกนี้ก็คือเหมือนมีคนมาตั้งไว้เลยนะ เป็นก้อนเป็นก้อนเรียงกันเลยเนาะนะครับ เหมือนโดมิโนกำลังจะล้มอยู่เลยนะ คล้ายๆมีหินตั้งเรียงกันนะครับ แต่ตรงนี้ล้ม ตรงนี้ไม่ล้มเนาะ ดูลึกลับมากนะครับ จุดนี้นะครับผม เอ่อ อยู่ที่ภูแลนนะครับ ถามชาวบ้าน ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำภูแลนนะ นะครับผม ก็จะอยู่ที่บ้านมะนาวนะครับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้ไม่มีพระท่านจำพรรษาอยู่นะครับ เพราะว่าจุดนี้นะครับ มีไว้สำหรับพระที่จะมาปฏิบัติธรรมเนาะ แต่ห้ามอยู่ประจำนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิของพระท่านนะครับ โอ้ แปลกนะครับผม ไฟไหม้มาถึงจุดนี้นะ แต่ไม่ลามขึ้นกุฏิเนาะตอนนี้น่าจะเหลือแค่โครงสร้างนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีกุฏิอีกอยู่นะ แต่ตอนน่าจะโดนรื้อไปแล้วนะครับ นี่ถ้ำจุดนี้ยาวมากเนาะ โอ้โครงสร้างนะครับไม้เสริมเหล็กนะครับนี่ อันนี้เป็นเหล็กครับแล้วก็ขาเป็นไม้นะครับ อันนี้พื้นพื้นก็ เหมือนจะผุพังไปอยู่นะ อันนั้นเป็นเบาะรองนั่งนะครับผม มีระฆังด้วยนะครับ อันนี้เป็นร่มนะครับ อ๋อเป็นกฎเนาะน่าจะเป็นกฎของพระท่านนะครับ โอ้ตรงนี้มีกระติกน้ำเนาะมีขารองบาตรพระนะครับ มีกล่อง ไฟก็คือมาถึงจุดนี้นะครับไม่ได้ลามขึ้นด้านบนเนาะ โอ้ตรงนี้น่าจะเคยมีผนังนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะโดนรื้อออกไปหมดแล้วเนาะจะเหลือแต่เป็นโครงสร้างไว้นะครับแล้วก็หลังคามุงด้วยอลูซิงค์นะครับ โอ้ แต่ไม้ยังดีอยู่เลยเนาะ ดูนี่คือไฟนะครับปลิวขึ้นมาด้านบนนะนี่ โอ้ นี่ครับ ดูลึกลับมาก <laughs> โอ้โหเมื่อก่อนน่าจะมีกุฏิพระท่านเนาะเรียงเต็มอยู่เลยเนาะ ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมพระท่านถึง ไปที่อื่นหรือว่าสถานที่แห่งนี้อาจจะอยู่ในเขต ของอุทยานหรือเปล่าอุทยานก็เลยเชิญลงหรือเปล่านะครับ พอหลังจากที่ถามข้อมูลก็คือพระที่มาอยู่องค์แรกๆนะครับท่านก็ได้ย้ายลงไปอยู่ที่อื่นเนาะก็เลยเหลือนะครับจุดนี้ไว้แล้วก็จะมีพระท่านมา ธุดงค์มาปฏิบัติธรรมเรื่อยๆนะครับ โอ้ จุดนี้น่าจะสุดแล้วครับผม ตรงนี้ไม่สามารถเดินไปได้เลยครับมันเป็นดินแบบชันลงไปเลยครับ ป๊าด อันนี้น่าจะเป็นหลังคาเนาะ โอ้ อันนี้เป็นพวกหลังคานะครับผมแล้วก็ เป็นบานประตูนะครับนี่ เป็นผนังด้วยเนาะ ประตูก็ใช้ตะข่ายใช้ย่างเขียวเนาะทำเป็นประตูนะครับน่าจะกันยุงกันแมลงนะครับผม น่าจะเกิดการผุพังเนาะนะครับเลย หรือตรง กุฏิออกมาไว้ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีสังกะสีเก่าด้วยเนาะ โอ้ลืมสังเกตผนังด้านบนนะครับ มันเป็นเหมือนปะการังเลยเนาะ เป็นหยัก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 นะครับผม เต็มไปหมดเลยครับตรงซอกเนี่ย แล้วก็เราจะเห็นรอยน้ำไหลเนาะในผนังนะครับผม เห็นไหม ถ้ามาในช่วงฤดูฝนน้ำน่าจะไหลลงมาเต็มเลยเนาะ โอ้มามองแบบนี้ยิ่งเหมือนจะตกจริงๆนะครับหินก้อนนั้นนะ ต้นเขากวางเนาะ ต้นใหญ่มากนะครับน่าจะโดนไฟ โดนอายไฟไปเนาะก็เลยแบบเหี่ยวเฉานะครับผม เป็นไงบ้างครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับผมก็คือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับของพระธุดงค์ท่านเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกสถานที่หนึ่งเนาะที่ชาวบ้านนะครับ ได้ ร่วมใจกันสร้างนะด้วยแรงจิตศรัทธานะครับผม ไปเดี๋ยวผมไปถ่ายหน้าถ้ำให้ดูนะครับเพราะว่าเข้ามาภายในก็คือเหมือนใหญ่เนาะแล้วก็มีแบบสิ่งปลูกสร้างเยอะนะครับมี กุฏิฝั่งนู้นเนาะแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นศาลานะครับผมแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยคือเป็น ร่องใหญ่เลยนะครับสามารถแบบอ่าขึ้นมาอยู่ได้หลายคนเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหน้าให้ชมนะครับด้านหน้าก็คือมองขึ้นมายังถ้ำก็คือเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเนาะผมว่าเป็นที่แบบอ่า หลบสายตาหลบอะไรได้ดีเลยนะครับตรงทางออกผมเห็นเหมือน เป็นหลุมแล้วก็เป็นดำๆนะครับตรงนี้น่าจะเป็น ที่จุดไฟจุดเทียนเนาะนะครับอาจจะเอาเทียนมาตั้งตรงจุดนี้นะครับผมแล้วก็จุดไฟให้แสงสว่างนะครับ นี่โอ้โห ดูลึกลับมากๆเลยเนาะ เนี่ยผม ถ้ำภูแลนนะครับ อยู่ที่บ้านมะนาวนะอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดหน้าถ้ำนะครับ นี่ลองดูกันครับ เห็นไหม มองไปก็คือเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าด้านหน้าถ้ำนะครับจะมีหิน ก้อนใหญ่มากนะครับ บังไว้อยู่เนาะเหมือนเป็นบังเกอร์อะไรสักอย่างนะครับมองผ่านๆอาจจะเป็นแค่ หน้าผาหินธรรมดาเนาะแต่พอเข้าไปด้านในนี่ก็คือไม่คิดว่าจะมีสิ่งปลูกสร้างนะครับข้างในเลยเนาะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นถ้ำสหายก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่สีแดงนะครับผม เป็นที่อยู่ของสหายเมื่อก่อนนะ สหายอาจจะใช้จุดนี้ก็ได้เนาะนะครับ เป็นจุดหลบซ่อนตัวนะครับ เพราะว่าใกล้ๆกันนะครับ จะมี ข้างบนนู้นนะครับผมจะมีตาน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้เขาได้ ต่อน้ำลงมาใช้นะครับ น้ำก็น่าจะมีตลอดทั้งปีนะครับ ตอนนี้ช่วงเดือนเมษายนแล้วน้ำยังแรงมากอยู่เลยนะ นี่นะครับผม เงียบสงบมากๆเลยเนาะ แต่ไม่มีผึ้งเลยเนาะ ในจุดนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่หน้าผาสูงเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนาะ ขึ้นไปดูด้านบนก่อนเนาะว่าด้านบนเป็นยังไงนะครับผม นี่อันนี้เป็นถ้ำพระที่เราเจอเนาะ ผมจะ เดินมาทางฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าหันหน้าไปยังถ้ำพระเนาะ เพราะผมเห็นเหมือนเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ มองด้านข้างก็คือชันมาก โอ้โห อึ๊บอ่า อึ๊บอ่า โอ้ ด้านบนยิ่งดูลึกลับนะครับ มีแต่ก้อนหินเต็มไปหมดเลยครับ ป๊าด โอ้ นี่ ท่อ พี วี ซี ยังต่อมานู่นอีกนะครับ เหนื่อย เหนื่อยมากครับ โอ้ ด้านบนไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นภูเขาสูงมากนะครับผม เห็นไหม เนี่ยผมตอนนี้ผมเดินขึ้นมาถึงด้านบนนะครับ ด้านบน โอ้โดนไฟไหม้ไป ตรงนี้เป็นต้นไทรเนาะนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเห็นไหม เราจะเห็นห้องน้ำนะครับผม โอ้ แต่ข้างบนรกมากเนาะ น่าจะไม่มีอะไรครับผม ด้านบนเนาะ ไปเราลงไปด้านล่างกันนะ ก็เป็นไงบ้างครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้ำพระภูแลนเนาะนะครับ ก็ถือว่าเดินทางขึ้นมาไม่ไกลนะครับ ห่างจากบ้านมะนาวนะครับ ประมาณสองกิโลเมตรนะครับผม แต่ทางอาจจะชันนิดนึงเนาะนะครับ แล้วก็จุดนี้มีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีนะครับ แต่ถ้ำจุดนี้เนาะนะครับไม่สามารถอยู่ประจำได้นะครับ อาจจะ แวะมา พักมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ ธุดงค์ไปที่อื่นเนาะนะครับ คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะผมถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมอันคนหลงป่าด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ